จากเหตุการณ์อุทกภัยน้ำท่วมในหลายจังหวัด ทำให้มีน้ำหลากไหลลงสู่กรุงเทพและปริมณฑล ส่งผลให้มีน้ำเอ่อล้นเข้าสู่คลองประปา ซึ่งการประปานครหลวงมีมาตรการป้องกันน้ำท่วม ไม่ให้ไหลเข้าคลองประปา โดยเพิ่มมาตรฐานสูงกว่าสถิติน้ำท่วมใหญ่ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด และเตรียมการป้องกันปัญหาต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นได้ แต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นี้ ปริมาณน้ำมีจำนวนมากจนกลายเป็นมหาอุทกภัย ประชาชนได้รับความเดือดร้อนทั่วหน้า และสร้างปัญหาให้แก่การประปานครหลวง มีน้ำเสียที่ท่วมไหลล้นเข้าสู่คลองประปาในหลายช่วง ตลอดแนวคลองประปาฝั่งตะวันออก รวมทั้งคลองประปาฝั่งตะวันตก ก็ได้รับผลกระทบจากน้ำในคลองทวีวัฒนาและคลองมหาสวัสดิ์ ส่งผลต่อการผลิตน้ำให้บริการประชาชน โดยเฉพาะโรงงานผลิตน้ำมหาสวัสดิ์ การประปานครหลวงจึงได้ตั้งศูนย์อำนวยการเฉพาะกิจ เพื่อแก้ไขปัญหาวิกฤตคุณภาพน้ำดิบ หรือสอน เพื่อรองรับการประสาน และเฝ้าระวังปัญหาน้ำท่วมเข้าคลองประปา ตลอดจนป้องกันและแก้ไขปัญหา ที่อาจมีผลกระทบต่อการผลิตน้ำประปา มีการประชุมหารือ ระดมผู้ชำนาญการมาให้คำปรึกษา ตลอดจนอำนวยการในการปกป้องระบบผลิตน้ำ ให้มีความมั่นคง สามารถผลิตจ่ายน้ำให้บริการประชาชนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ซึ่งที่ผ่านมามีปัญหาอุปสรรคเกิดขึ้นหลายประการ สามารถสรุปประเด็นสำคัญดังต่อไปนี้ ปัญหาน้ำดิบด้อยคุณภาพ มวลน้ำที่ไหลมาจำนวนมาก ปะปนด้วยน้ำหลากและน้ำจากทุ่ง ซึ่งมีอินทรีย์สารจำนวนมาก ทำให้มีกลิ่นดินโคลนและรากหญ้าเน่า การประปานครหลวงได้ดำเนินการดังนี้ หนึ่ง ป้องกันสถานีสูบน้ำดิบสำแล เสริมคันกั้นแนวคลองประปาเพื่อป้องกันน้ำท่วม ซึ่งมีทั้งการเสริมคันดินและเสริมกระสอบทราย สอง เฝ้าระวังคุณภาพน้ำดิบอย่างใกล้ชิด มีการเพิ่มออกซิเจนด้วยเครื่องกลเติมอากาศ เติมผงถ่านกัมมันลงในคลองประปา เพื่อดูดซับกลิ่นและโลหะหนัก สาม ขอการสนับสนุนและความร่วมมือจากหน่วยงานต่างๆ อาทิ หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา กรมชลประทาน กรมเจ้าท่า บริษัทอิตาเลียนไทย ในการสนับสนุน กำลังพล อุปกรณ์ เพื่อเสริมกระสอบทรายและซ่อมแนวคันคลองประปา ประตูน้ำ และท่อลอดคลองรังสิต การป้องกันและเสริมความมั่นคงในระบบผลิตน้ำ การประปานครหลวงได้ดำเนินการป้องกัน และเสริมความมั่นคงในระบบผลิตน้ำ ของโรงงานผลิตน้ำทั้งสี่แห่งดังนี้ หนึ่ง โรงงานผลิตน้ำบางเขน ปัจจุบันผลิตจ่ายน้ำประมาณ สามจุดสาม ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวัน ได้จัดทำแนวกำแพงกันน้ำท่วมรวม สาม ชั้น แนวป้องกันชั้นที่หนึ่ง รอบพื้นที่ทั้งหมด ได้แก่ อาคารสำนักงานใหญ่ อาคารหน่วยงานต่างๆ และโรงงานผลิตน้ำ สถานีไฟฟ้าแรงสูง คันดินป้องกันน้ำท่วมมีความสูงจากระดับพื้นดิน สองจุดห้า เมตร หรือ สี่ เมตรจากระดับน้ำทะเล ฐานกว้าง สาม เมตร โดยมีระบบระบายน้ำกำลังสูง ขนาด หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ ลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมง จำนวน สาม เครื่อง เป็นระบบไฟฟ้า สอง เครื่อง และเครื่องยนต์ดีเซล หนึ่ง เครื่อง เพื่อระบายน้ำท่วมที่อาจทะลักเข้ามาได้โดยเร็วอย่างมีประสิทธิภาพ แนวป้องกันชั้นที่สอง ได้ก่อสร้างคันดินและกระสอบทรายชั้นในรอบโรงงานผลิตน้ำ สถานีไฟฟ้าแรงสูง มีความสูงจากระดับพื้นดิน สองจุดห้า เมตร แนวป้องกันชั้นที่สาม ชั้นในสุดเป็นแนวกระสอบทราย ป้องกันเฉพาะรอบโรงสูบน้ำ เครื่องจักรกล และระบบไฟฟ้าแรงสูง ซึ่งเป็นหัวใจในการผลิตทั้งหมด สอง โรงงานผลิตน้ำมหาสวัสดิ์ ผลิตจ่ายน้ำประมาณ หนึ่ง ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวัน จัดทำแนวกำแพงกันน้ำท่วมสูงจากระดับพื้นดิน สอง เมตร หรือที่ระดับ สามจุดห้า เมตรจากระดับน้ำทะเล และจะเพิ่มความสูงแนวป้องกันขึ้นอีก หกสิบ เซนติเมตรเสมอ หากมีระดับสูงขึ้น สาม โรงงานผลิตน้ำสามเสน ผลิตน้ำประมาณ ห้าแสน ลูกบาศก์เมตรต่อวัน จัดทำแนวกำแพงกัน มีความสูงจากระดับพื้นดิน สอง เมตร ปัญหาเรื่องคุณภาพน้ำประปาควบคุมได้ ผลิตจ่ายน้ำได้ตามปกติ สี่ โรงงานผลิตน้ำธนบุรี ผลิตน้ำประมาณ แปดหมื่น ลูกบาศก์เมตรต่อวัน จัดทำแนวกำแพงกันมีความสูงจากระดับพื้นดิน สอง เมตร ปัญหาเรื่องคุณภาพน้ำประปาควบคุมได้ ผลิตจ่ายน้ำได้ตามปกติ ปัญหาน้ำดิบฝั่งตะวันตกด้อยคุณภาพ เนื่องจากมีการผันน้ำที่ท่วมระบายไปทางฝั่งตะวันตก ผ่านคลองทวีวัฒนาและคลองมหาสวัสดิ์ ทำให้มีน้ำท่วมเอ่อล้นเข้าคลองประปา ส่งผลต่อการผลิตน้ำที่โรงงานผลิตน้ำมหาสวัสดิ์ ต้องลดกำลังการผลิตลงเหลือ สี่แสน ลูกบาศก์เมตรต่อวัน เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้ ห้าร้อยห้าสิบสี่ เป็นผลให้ผู้ใช้น้ำที่อยู่ในพื้นที่บริการจังหวัดนนทบุรี พื้นที่ฝั่งธนบุรี และบางส่วนของจังหวัดสมุทรปราการ ได้แก่พระประแดง และพระสมุทรเจดีย์ฝั่งตะวันตก รับรู้สีและกลิ่นของน้ำประปาเล็กน้อย แต่ไม่มีสารพิษและโลหะหนักที่เป็นอันตรายแต่อย่างใด ซึ่งได้แนะนำให้ผู้ใช้น้ำต้มก่อนบริโภค เพื่อความสบายใจ และได้ดำเนินการแก้ไขในทันที โดยเฝ้าระวังตรวจสอบคุณภาพน้ำดิบ และปรับปรุงคุณภาพน้ำดิบ มีการเติมออกซิเจน ผงถ่านกัมมันและด่างทับทิม ทำให้สามารถพร้อมจ่ายน้ำได้ตามปกติ เมื่อเวลา ห้านาฬิกาของวันที่ สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ โดยมีการแจ้งข่าวผ่านสื่อมวลชนเป็นระยะตลอดเวลา มาตรการให้ความช่วยเหลือผู้ใช้น้ำที่ประสบปัญหา การประปานครหลวงมีการวางมาตรการให้ความช่วยเหลือผู้ใช้น้ำที่ประสบปัญหาในภาวะการน้ำท่วมดังนี้ หนึ่ง เปิดจุดรับน้ำให้ประชาชนมารับน้ำได้ที่สถานที่ดังต่อไปนี้ สำนักงานประปาสาขาทุกแห่ง ยกเว้นสาขาบางบัวทองและสาขาบางกอกน้อย แท่นน้ำดื่มสาธารณะที่ติดตั้งไว้ในโรงเรียน สถานที่ราชการ และเปิดหัวดับเพลิงเพื่อแจกจ่ายน้ำ รวมทั้งสิ้นกว่า สองร้อย จุด และจะขยายผลติดจุดรับน้ำเพิ่มที่หน้าสำนักงานเขตต่างๆของกรุงเทพมหานคร สถานีสูบจ่ายน้ำราชบูรณะ ซอยวัดยายร่ม ถนนพระรามสอง โรงงานผลิตน้ำธนบุรี ถนนจรัญสนิทวงศ์ สอง รับแจ้งเรื่องร้องเรียนผ่าน เอ็ม ดับเบิลยู เอ Call Center โทร หนึ่งหนึ่งสองห้า จำนวน สิบหก คู่สายตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มาตรการให้ความช่วยเหลือประชาชนที่เดือดร้อนจากภัยน้ำท่วมในพื้นที่และต่างจังหวัด หนึ่ง จัดทำถุงบรรจุน้ำขนาด ห้า ลิตร เพื่อนำไปแจกจ่ายช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วม โดยมีกำลังผลิตวันละ สี่พัน ถุง ซึ่งมีพนักงานและผู้มีจิตอาสา มาร่วมบรรจุน้ำใส่ถุง และแพ็คใส่กล่อง ระหว่างเวลา เก้านาฬิกาถึง ยี่สิบสี่นาฬิกาทุกวัน สอง ส่งรถผลิตน้ำเคลื่อนที่ของการประปานครหลวง ไปประจำที่เทศบาลตำบลเมืองสนั่นรัก จังหวัดปทุมธานี เพื่อผลิตน้ำให้รถบรรทุกน้ำจากเทศบาลต่างๆ มารับน้ำไปบริการประชาชน นอกจากนี้ยังร่วมกับบริษัทกุลฟอส ส่งรถผลิตน้ำเคลื่อนที่ ไปประจำที่มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ซึ่งเป็นศูนย์พักพิงผู้ประสบอุทกภัย และจัดส่งรถบรรทุกน้ำไปแจกจ่ายน้ำให้กับศูนย์พักพิงต่างๆอีกด้วย มาตรการหลังน้ำลด สำหรับช่วยเหลือผู้ใช้น้ำที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์อุทกภัย การประปานครหลวงได้มีมาตรการหลังน้ำลด เพื่อช่วยเหลือผู้ใช้น้ำที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์อุทกภัยดังนี้ หนึ่ง ให้ส่วนลดค่าน้ำประปาร้อยละห้าสิบ ในรอบบิลเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ และเดือนที่ได้รับผลกระทบสำหรับประเภทที่พักอาศัย สอง การประปานครหลวงจะไม่คิดค่าน้ำในส่วนที่มีสาเหตุมาจากท่อแตกรั่วภายในที่พักอาศัยและสถานประกอบการ โดยคิดค่าน้ำที่ใช้ตามปกติจากสถิติเดิม สาม ขยายเวลาการชำระหนี้ค่าน้ำประปาออกไป สาม เดือนโดยไม่ตัดน้ำ และยกเว้นการคิดค่าน้ำขั้นต่ำสำหรับมาตรวัดน้ำขนาด หนึ่ง นิ้วขึ้นไป เป็นเวลา หก เดือน นับตั้งแต่รอบบิลเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เป็นต้นไป สำหรับผู้ประสบภัยที่ไม่พร้อมชำระหนี้ค่าน้ำในช่วงเวลาประสบภัย